เอาวายโอ้โหวายรัวๆโอ้โห โอ้โห วายขนาดนี้ไม่แตกหนักก็บ้าแล้ว สวีดาสวัสดีฮะคุณผู้ชมขวัญใจคนงบน้อยครับวันนี้เรามาเล่นเกมนี้กันครับ Jurassic Kingdom หรือไดโนเสาร์เนี่ยพูดกันง่ายๆเลย งบร้อยห้าสิบนะครับไปลุยกันน้อยเลยนะ ดูดิ งบน้อยอย่างนี้ โอ้ยเบ็ดห้าเลยก็ไม่ไหวอ่ะ สี่ก็เหมือนนิดเดียวสามก่อนดีกว่า ชัวชัว ต่างกันแค่หนึ่งแค่สองผมก็ยังรู้สึกว่ามันหนักไปเลยนะครับผม แต่ไม่เป็นไรมันก็ดีต่อใจผมครับ ไม่ใช่ว่าจะแตกเลยอะ <laughs> นึกว่าแตกเลย ไดโนเสาร์พันนงพันไหนไม่รู้อะเรียกไม่ถูกแต่ผมขอเน้นทีเล็กไปก่อนแล้วกันนะครับ ทีเล็กแต่ว่ามันมันเป็นตัวที่ค่อนข้างออกมาไม่ค่อยบ่อยเฮ้ยมันออกมาบ่อยแต่อาจจะออกน้อยอะไรเงี้ยนะผมเออแตกครั้งแรกมาแล้วครับ ครั้งแรกมาแล้ว เบ็ดห้าเลย ไดโนเสาร์หรือนกวะถามจริงเหอะ อย่างนี้คือยังเป็นไดโนเสาร์อีกเหรอเนี่ยไอ้นกตัวเนี้ย ถ้ามันเป็นไดโนเสาร์นี่มันเรียกว่าพันธุ์อะไรวะ ฉลามไอ้ไม่ใช่ฉลามดิไดโนเสาร์หัวทู่หัวปูดสีเขียวงี้ คำว่าฉลามในความหมายของผมมันต้องเป็นอย่าง T-Rex Raptor อะไรพวกนี้นะ นี่เลยอย่างเงี้ยนี่ก็ได้เออแต่มันก็คือไดโนเสาร์แหละ ไปเรื่อยแล้วผมเนี่ย ทีเล็กมาสามตัวแล้วเนี่ยอยู่คูณห้ายาวๆเนี่ยเอาทีเล็กมาดี ทำไมทีเล็กมันรอด โอ้โหเหมือนจะไม่ได้ ถ้าได้มันได้ไปตั้งนานแล้วเนี่ย อืม โผล่มาให้ดีใจหาอะไรวะ เอ๊ะแตกมาอีกทีนึง เรายังไม่ดับสิ้นกันแค่นี้ ผมยังเชื่อมั่นว่าไดโนเสาร์ค่ายบีจี แตกหนักได้ โอ้โห คูณห้านี้จะแตกหนักได้ไหมครับ รางวัลมันสะกิดทีละนิดทีละหน่อยวะ แตกหนักวะเออ มันหนักดูอาจจะยังไม่เยอะอะไรแต่มันทำให้ผมเนี่ยเริ่มที่จะไปใส่เบ็ดหนักขึ้นได้ ขอให้ชมคลิปนี้กันอย่างเพลิดเพลินและสนุกนะครับ ผมเองก็เหมือนกันเลยครับเน้นชิวๆเน้นสนุกแค่นั้นครับที่มาเล่นเนี่ย เด็กๆหรือน้องๆที่อายุยังน้อยอยู่อย่าทำตามเด็ดขาดนะครับ อุ้ย เลขสวยจัดแตกรอบนี้ ตองสี่ เดี๋ยวผมจะลองห้าวดูนะ ผมจะลองไป bet สักสี่สิบไปเลย โอ้โห วายอันนี้เยอะ เฮ้ย เฮ้ย เออ แต่อาจจะหนักกว่านี้ได้อีกก็ได้ ถ้าผมจะห้าวห้าสิบไปเลยจะเป็นไรไหมวะ คูณหนักๆอ่ะ เห็นมันอยู่คูณห้าง่ายดีอ่ะ มันไหลมาเนี่ย ดูนะ ไข่ฟองคูณห้าแตก โอ้ ไปอีก โอ้ มันมีแต่ภาษาอังกฤษแล้วอ่ะ จบแล้วอย่างนี้ ได้อยู่ ไปต่อ ทำไมทีเล็กมันไม่ค่อยออกวะเนาะ ออกแล้วก็ไม่ได้เว้ย เอาวายเขาได้มาเออสองอุ้ย จ่ายวายดีอยู่นะ ทำเป็นเล่น แตกอีกแล้วครับโหแตกโคตรง่าย ห้าพันแล้วครับ อ่ะมา ขออีกสักดอก สิบดิ สิบ โอ้ยสิบโคตรเยอะ อุ้ยวายมาอีกสี่ตัว วายยังมาอีก เอาวายโอ้โหวายรัวๆโอ้โห โอ้โห วายขนาดนี้ไม่แตกหนักก็บ้าแล้ว พอเลยเลิกละ เจอกันคราวหน้าครับคุณผู้ชม สวัสดีครับ